เรียน GM ครับพอดีวันนี้ผมมาสำรวจพื้นที่ของตัว Lotus นครนายกนะครับเนี่ยครับก็คือเครื่องแคชเชียร์มันจะเปิดบริเวณที่เครื่องที่1ถึง6นะฮะแล้วก็มันจะมี8 9ด้วยแต่ว่าเขาจะเปิด1ถึง1ถึง1ถึง6นะแคชเชียร์มันจะเหลื่อมไปฝั่งนู้นนิดนึงแต่ว่าลากเลื่อนอ่ะคนที่ใช้รถลากเลื่อนเนี่ยเขาจะต้องมาลงผ่านลากเลื่อนตรงนี้ ตรงหน้าเนี่ยอันนี้คือพื้นที่ห้องว่างนะที่เขานำเสนอเนี่ยฮะจะต้องมาลงลากเลื่อนตรงนี้นะครับ คือรถเข็นลากเลื่อนต้องลงตรงนี้นะครับ ส่วนคนที่เขา ถือถุงหิ้วอะฮะเขาอาจจะลงบันไดฝั่งตรงนู้นก็ได้เนี่ยฝั่งเนี่ย ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยเห็นไหมครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ฮะเนี่ยฮะเห็นไหมครับ <coughs> เนี่ยครับ ซึ่งมันอยู่หน้าไซต์แคชเชียร์เลยแหละนะฮะ คือถ้าคนเขายืนอยู่บริเวณตรงตำแหน่งของเครื่องคิดเงินน่ะยังไงเขาก็มองเห็นตำแหน่งของร้านยาเนี่ยฮะเนี่ยร้านยาอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ ซึ่งถ้าสมมติอันนี้ยืนอยู่ตรงตำแหน่งเครื่องคิดเงินเนาะ ก็ร้านยาก็จะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยครับก็คือตำแหน่งตรงนี้ ก็เห็นชัดเจนแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด บริการของตัว Lotus แล้วก็จะมีบันได ทางลงที่มันเป็นทางลง บันได ธรรมดานะที่ไม่ใช่ลากเลื่อนส่วนลากเลื่อนเขาต้องลงตรงนี้เนี่ยครับ ก็มีแค่2จุดที่ลงเนี่ยตำแหน่งของพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ห้างไม่ได้ถือว่าซบเซานะก็ถือว่ามีพอมีลูกค้าครับพี่ มีห้องว่างอยู่ประมาณ2ข้างล่างห้องหนึ่งแล้วก็ตรง ฝั่งตรงเทสโก้ฟาร์มาซีห้องหนึ่ง ซึ่งลูกค้าก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ <coughs> นะครับ ลูกค้าที่เขาใช้รถลากเลื่อนเนี่ยรถเข็นเนี่ยเขาจะต้องมาลากเลื่อนลง ฝั่งที่อยู่หน้าร้านยา อันนี้เป็นของเทสโก้ฟาร์มาซีเป็น Lotus ฟาร์มาซีนะ <coughs> ขายยาฟาร์มาซีเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับเขาต้องมาลงผ่านลากเลื่อนของจุดของหน้าร้านยาตรงนี้ครับเนี่ยตรงจุดลากเลื่อนเห็นที่มีคนลงไปเห็นไหมครับนั่นครับ เนี่ยคนที่เขาใช้ตัวรถเข็นน่ะ ต้องมาลงลากเลื่อนตรงจุดนี้หมด ทำเลโอเคนะครับถือว่าใช้ได้